วิธีการตั้งค่าให้บัญชี line bk ของเรานะคะ สามารถรับโอนเงินผ่าน ไลน์ ได้โดยที่ผู้โอนนั้นไม่ต้องสลับแอปไปมา ไม่ต้องจำเลขที่บัญชี สามารถโอนเงินผ่านรายชื่อเพื่อนได้เลย เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันค่ะ วิธีการตั้งค่าให้บัญชี line bk นะคะ สามารถรับเงินโอนผ่านช่องทาง ไลน์ นะคะ ที่ผู้โอนนะคะ สามารถโอนผ่านรายชื่อเพื่อนได้เลย มีขั้นตอนการตั้งค่าดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ จากนั้นให้เลือกตรง Wallet ค่ะ และเลือกตรง line bk ค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งาน line bk ได้เลย หากมี pop-up เด้งมาแบบนี้ให้กดปิดก่อนนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของบัญชี line bk แล้วให้กดตรง สาม ขีดมุมซ้ายด้านบนตรงนี้นะคะ และเมื่อเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้กดตรงการตั้งค่าตรงหกเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าของการตั้งค่าการใช้งานนะคะ ให้เรานะคะลองเช็คตรงนี้นะคะ ตรงเมนูรับโอนเงินผ่าน line id ค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะเป็นวงกลมแบบนี้ เป็นวงกลมแบบเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าบัญชี line bk ของเราค่ะ สามารถที่จะรับโอนเงินจากเพื่อนในส่วนของรายชื่อเพื่อนนะคะ โอนเงินผ่าน ไลน์ ได้นะคะ ซึ่งก็จะโชว์ในรายชื่อเพื่อนว่าเรามีบัญชี line bk ด้วยนะคะ แต่ถ้าเรานะคะกดปิดไม่ให้โชว์ว่าเรามีบัญชี line bk และปิดไม่ให้รับโอนเงินเข้าบัญชี line bk ผ่านช่องทางรายชื่อเพื่อนในบัญชีนะคะ เราก็สามารถกดตรงวงกลมนี้ค่ะ เพื่อให้ย้ายมาอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตั้งค่าเพื่อเปิดและปิดรับเงินโอนผ่าน line id นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ